พี่น้องก็ได้ยินพร้อม
ได้ยินหยัง
จะมาให้คอยหอมเจ้า
โอ้ย ผู้ใดเว้าคนบ่ได้เว้าได้
ที่ข่อยกับเจ้าอยู่นี่สองคนแสดงว่าจะเป็นคนเบา
จะได้ยินว่าจังได
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องบอกบอกอ้ายได้บอกแม่คุณ โง่เจ้าที่ก็ได้ยินอยู่
ห่วย
ขอบใจร้านสาวน้อย
มันมันมันเป็นเพลงแหม่
เป็นเพลงก็ตามก็เอาความจริงมาโดดมาเนี่ย
ห่วย
ให้ข่อยไม่ได้หอมเนี่ยข่อยเครียดโดดไปเนี่ยข่อยบ่รับไปเจ้า
เอาหยอกซื่อๆแหม่
บ่หยอก
คือสิว่าจังซั่นเอาขยอกเจ้าแม่ไอ้นี่
เดี๋ยวหอมไม่ได้หอม
เดี๋ยว ไอ้คือสิเป็นคนจังซี่แหม่เฮาอยู่บ้านเดียวกันเด้
ที่เป็นหยัง
เอาเฮาก็ใหญ่มานำกันพ่อ
แต่แม่น
มันหยอกบ่ได้เลยติเดี๋ยวนี้
เอาแล้วเป็นหยังเข้ามาเดียวกันคือบ่ไปนอนน้ำกันจ้ะ
เอา นี่ตะเนามานี่ บ่บอกกับเจ้าดอก
หอมบ่แม่ ท่านหอมขอเสียละลันมาสิมา
ห่วยบาทเดียวมันก็สองบาทเดียวมันก็ลุกถอยกว่าว่า
ลูกเจ้าก็แล้วตีจะคอยได้กำไร
กาดองโต๊ะเปิดมันไปเนาะ นั่นเด็กแม่คอยก็ยังกาดองโต๊ะ
หอมบ่ ตุ๊กตา ตุ๊กตาเอ้ย
ไม่ยังนะ
เป็นคนรอแล้วจะมาตัดข้ามบ่ได้เด้
เอา
น้องว่าให้อายเป็นคนหอมเด้
เป็นบ้าแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมาหยอกแม่
ท่านคนเป็นบ้าบ่ได้มายืนอยู่เวทีดอกอยู่หมอปุ่น
โอ้ยเถียงกับเจ้าเถียงไปมันก็บอกสนาดอก
เดี๋ยว หนึ่ง
โอ้ย
อีกฝั่งมาได้เราถึงสามเนี่ย
จะสิน้ำเท่าไหร่ก็เรื่องของเจ้าแต่ข่อยไม่เจ้าหอม
สอง
จะเป็นบ้าว่าเดี๋ยวนี้ก็สิบอกอีพอ
บอกโลดพยานบอกก้อนจะนั่น
พอพอ ไปพอ พอ พอ ไอไอเปิ้ลสิหอมข่อย
เป็นแต่สั่งบอกพ่ออยู่เป็นที่ห้องเพิ่นเพิ่นว่า
ห่วย
อ้าวมาแน่นอนมาดิหนึ่ง
มันบ่แม่นงานสุดท้ายเด้อจะหอมอีหลีดีกว่า
สอง
โอ้ย สา โอ้ย เป็นไงล่ะบัดนี้บ่แม่นฮักบ่ล่ะบ่
ที่ห้ามเนี่ยกระบอก
โอ้ยสิว่าสิฮักเจ้าจังได
มัน
ก็บ่ใหญ่นึง
มันหยอว่าจะบอกอะไรคุณ อันนั้น บักกะลามนี่
ปากขลาม
มันหักผู้ที่บ่ได้แม่ แหงเลือตัวเดียวนี่เอาบักสมา
บอกสมา
คุณดาเอ้ย เป็นหยังก็เป็นคนบอกไว้ว่าหอมแล้วบ่ให้หอมเครียดเด้มื้อนี้ท่านบ่ได้หอมนี่
ยอกยอกยอก ห่วยก็ว่าหยอกซื่อๆแม่อ้าย
คุณดา
ว่าจังได
อันนี้เอาความจริงมาเรียนเด้อไอ้บ่ได้บอกนอนแน่เด้ผู้ใหญ่สุดได้ไอ้นี่
โอ้ยอย่าสิเล่นอารมณ์ใส่กันพี่ว่า
ทำไมมวยหอมไรกุมมาโล
ห่วยพ่อ
เออมองให้โอกาสก่อนเนอะ
พ่อ พ่อนะ
ปั๊มแน่นอนมื้อนี้
จะเป็นบ้าบ่เดี๋ยวนี้พ่อ อย่าที่วะ
พ่อจะเป็นคนบอกเองหรือว่าให้หอม
มัน โอ้ยมันกระสูงโพดเว้ย
หอมมาได้ผมเป็นเก่าสุดกีฬา
ขั้นขั้นตำตำมันกับพ่อโดดอยู่
อย่าโดดได้อย่าโดดได้
มันให้จังไหน
มาไปโดดไปสิงกุ้มว่าไปเห็นจังไร ว่าประกันเลย
เบ้าบาปลาย
สุกีฬาเสียหอมไอ้หรือบ่ให้อายหอม
เอาจะเป็นบ้าจะได้เนี่ย
ถ้าบ่หอมสิปั๊มเอาในมือนี้เลย
จะป้าแม่มากอเขาใส่แต่รถแล้วมันเหนียว
ตับโลดเขาว่าผู้หญิงหักผู้หญิงหยอกผู้หญิงซับบักกอกผู้หญิงบอกหัก
เออผู้ใดบอกเจ้าใครบอก อย่านะ
เฮ้ย
เอ๊ะ ไอ้ขันทะเลจะเป็นคนจังสี่บ่ได้ฮะ
อ๋อ
จะหยุด มันบ่เป็นงานสุดท้ายมือจะมีงานอีกโอ้ย
ไปที่ปะซิว
อย่าที่ว่า
จะสามแล้วนะ
ไอ้
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บเดียว
อย่างนะ
ไปไปเดียวไม่เดี๋ยวไปมาแป๊บเดียว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเป็นยัง
มาผิดก่อน
เป็นยังค่อยไป
ยัง หอมกันหมดกับสิไปเยี่ยว
มอคอยมาท่านเดียวจะมาคอยคอยเดียวเดี๋ยวคอยมาถ่ายอยู่ในมองกัน
สิไปใส่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
สิไปใส่ของมาผิดก่อน
คอยที่เป็นยังคอยมาอยู่ดอก
โมนะ จะเฝ้าไปเยี่ยวไอ้ไอ้ฝากเยี่ยวใน
โอ้ย บอกเป็นตนายเดี๋ยวผู้ใดผ้าฝาเหี่ยวเลยเนี่ย
เอาแต่ไปฝากก็จะฝากได้
จะไปฝากโลดไหม
นะ
มุ่งอรุ่นบ่เรื่องอนุสิทธิ์
ฝากแสนฝากเฮ้ย มาโหลดหอมโหลดป๊อก
บ่นะแต่เป็นบ้าจะด้วยนี่ไอ้ขันทะเลจะสิเป็นคนแต่สีเด้ โอ้ยนะ
เลือนางเรือเลือเลือนางเรือคือคือคือเขาเลย เพื่อนนาเนี่ยย่านไรโอ้ยที่บ้านปากเท่อยู่
โอ้ยพวกปากหอยร้ายอาจารย์
อาจจะไม่
ต้องบอกอีแม่เด้อ จ้าเราจะนอนอีกนะ นี่ มานี่ จะจะคุยกันสิ เราหยุดสิก็หยุด บอก จะคุยเป็นคนจังสี่ ได้มันจะบ่รู้จะมือนั่งบ่
โอ้ย
จะรู้บ่บอกจะว่าข่อยบ่มองไหน
เบิ่งละ หอมแต่ย่ามล่ำนี่แหละ
ไม่ถ้าคนรู้สึกว่าแล้วบอกให้ข่อยสิเอ็ดไหน
แต่ก็ว่าไอ้เปิดมาหอมไปอีดีแต่ก็
ไม่ ใครจะคิดว่าเจ้าเป็นคนจังสี่แหม่
ถ้าบ่หักบ่มักก็บ่หอมหรอก
มันบ่แม่นหรอกเขาคนปากเดียวกันมาเฮ็ดจังสี่เลยจังไหนเดี๋ยวนี้ มันสิบ่รู้ราคาเพียกันโทษบ่ได้นี่ฮะ
บ่อายหอมซื่อๆบ่ได้บายอีปุตัวว่า
ไอ้คนเป็นผู้หญิงค่ะดอกคนไม่กระโตกตัวจะเป็นผู้ชายจะมีแต่กำไรได้ดูดิ
เออ
ห่วย
ตกให้มันตกแต่พอเขาสิแต่งแพงบ่แพงครับมันก็ว่าสามสิบไปละ
แสดงสิหาเขียนน้ำอ่อนบ่ได้นี่ฮะ
เป็นอย่างอายหอมซื่อๆมันเป็นอย่าง
มันสิหยัง
โอ้ย
อุ้ย
ว่าเป็นอย่าง
เขา
ไปบอกไปได้ไป
อาสิเป็นจังได คนให้มาสิ
ไป
ฮะ
ถ้าบอกจะสีตกลงปลงใจกันเลย
ว่า
เดี๋ยวสิไปตั้งกัน
อีหลีบ่
แม่
แต่ว่าต้องต้องไปหาพ่อ